สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ พามาดูคูโบต้าครับ ยักษ์ใหญ่ ป้ายแดง M135X ครับ ระเบิดดินโดยใช้ริปเปอร์ครับ5 ฟัน ใหญ่มาก ท่วมหัวเลยเนี่ย ยางท่วมหัวเลยอ่ะ ประมาณ2 เมตรกว่า <laughs> เดี๋ยวพามาดูริปเปอร์ ที่เขาระเบิดดินครับ ตัวไหนที่เขาเจอดินเขาก็ จะยกขึ้นนะ ปะทะนิวฮอลแลนด์ครับตัวใหญ่เท่ากัน โครงการปลูกอ้อยครับ PM 140ครับนิวฮอลแลนด์ เหมือนอยู่ประเทศนอกเลยเว้ย มีแต่รถใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าเจอหินเขาก็ไม่ดันทุรังนะ ดินมันยังเปียกๆอยู่เลยครับ เจอเจ้า ริปเปอร์ระเบิดดินเข้าไปครับ แถวนี้จะ เป็นหินเยอะ โซน ภูเขาครับ เป็นดินภูเขา อยู่ในตัวเมืองเลยครับ เมืองบุรีรัมย์ครับตรงนี้จะ เป็นสวนอ้อยเนื้อที่ประมาณ100 กว่าไร่ จัดหนักจัดเต็มครับ อุ้ย อุ้ยไม่ไหวละ ยกแล้วครับ น่าจะเจอหินครับ เป็นไงล่ะพี่ เจอหินเจอหินแน่นอน โอ้อันนี้ก็ราคาน่าจะ หลายล้านกันนะ <laughs> ตัวใหญ่ดูเวทเขา ตัวละ25 กิโลหรือเปล่า50 60 75 กิโล ใส่สามท่อนเลยครับเวทถ่วงให้มันหนัก เดี๋ยวมาดูรูปทรงเขาใหญ่ๆ ใหญ่มาก คานเพิ่งถลอกครับ <laughs> ไม่แกะกล่องกิ๊ก น่าจะใส่หนึ่งเกียร์หนึ่งนะ หนึ่งไฮ ลากไปเรื่อยๆครับ